สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 15 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ขายเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก 2 EP 2 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 กาลาตาสลายกับเคเซริสปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป กาลาตาสลายกับเคเซริสปอร์ ซุปเปอร์ลีกตุรกีแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน กาลาตาสลายจะมาต่อลูกครึ่งควบ2กาลาตาสลายตอนนี้อยู่อันดับที่2ของตารางมี 48 คะแนน เฟเนบาเช่เป็นทีมนำ ส่วนเคเซริสปอร์นี่เป็นทีมอันดับที่ 7 ของตารางมีอยู่ 29 คะแนน ผลงาน 5 เกมของกาลาตาสลาย ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีฟอร์มแผ่วมีฟอร์มสะดุดและนั่นคือที่มาของการหล่นมาเป็นรองจ่าฝูง โดยที่มีระยะห่างของคะแนนพ่วงมาด้วย โดยเฉพาะการเสมอกับชีวาสปอร์นั่นแหละ ส่งผลให้พวกเขามีแค่ 48 เฟเนบาเช่มี 50 นะก็คือเก็บได้แค่แต้มเดียวอะจาก 47 เท่ากันอะ เฟเนเก็บได้ 3 แต่กาลาตายเก็บได้ 1 เพราะนั้น วันนี้ถ้ากาลาตายพลาด 3 คะแนนอีก มีโอกาสโดนทิ้งยาวๆเลยนะ นี่คือผลงานของกาลาครับในช่วง 5 เกมหลังนะชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 กำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกม ส่วนเคเซริสปอร์เป็นทีมอันดับที่ 7 ก็ถือว่าเป็นทีมแรกตัวเดียวนะ แต่ว่าผลงานระยะหลังก็แผ่วเหมือนกัน ชนะ 1 แพ้มา 4 เกมติด กำไรเกมหนึ่งเจ้าเกมหนึ่งขาดทุน 3 เกม ส่วนการเจอกัน บอกเลยว่ากาลาตาสลายไม่ได้ข่มเคเซริสปอร์นะ เพราะว่าชนะได้แค่เกมเดียว ที่เหลือ แพ้กับเคเซริสปอร์ 2 เกม เสมอ 2 เกม โอ้เขาจะบอกเลยว่าวันนี้ข้อมูลพื้นฐาน แล้วแต่ว่าท่านจะชอบทางไหนเลยนะ ผลงานล่าสุดหรือเป็นการเป็นเกมเหย้าเกมเยือนหรือว่าการเจอกัน ส่องผู้ดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายวันนี้ยืนอยู่กับกาลาตาสลาย เชื่อมั่นในทีมรองจ่าฝูงว่าจะมาเกมนี้จะชนะเกมนี้ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องกาลาตาสลาย ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเคเซริสปอร์ ผู้เลือกกาลา แฮนดิแคปลูกครึ่งควบ2ของกาลา วันนี้เจ้าทั้ง5รายก็เลือกที่จะเชื่อใจ เจ้าบ้านกาลาตาสลาย ปรับราคาลดลงหมดเลย ส่วนช่องทีมเยือน ปรับขึ้น 4 ลดลง 1 เพราะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าทั้ง 5 ราย ยังคงไว้ใจกาลาตาสลายว่าจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ด้วย วางใส่ต่อกาลาตาสลายครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ครับ ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้นะอยู่กาลา ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ